สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการสุขภาพดีกับเทียนโกค่ะวันนี้นะคะอยู่กับลูกเกดนิพัชยาเทพจิตค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเกดมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานี้จะคืออะไรต้องติดตามค่ะบ่อยครั้งนะคะลูกเกดเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่ต้องโดยสารไม่ว่าจะเป็นรถเมล์เอยก็ดีนะคะหรือว่าเดินทางโดยวินมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆนี่นะคะต้องเจอกับมลภาวะต่างๆค่ะนะคะแล้วก็ใครที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งก็ดีหอบหืดก็ดีนะคะภูมิแพ้ก็ดีหรือว่าโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจก็ดีนะคะวันนี้ค่ะเกดมีตัวช่วยมาฝากคุณผู้ชมนะคะกับน้ำเห็ดเพื่อสุขภาพเทียนโกค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเกดไม่ได้มาคนเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าวันนี้เกดมีผู้เชี่ยวชาญนะคะที่นั่งอยู่ข้างๆกันแล้วตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณภูริศ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยากจะทราบมากเลยค่ะว่าน้ำเห็ดเทียนโกเนี่ยทำไมต้องเป็นน้ำเห็ดทำไมต้องไม่เป็นน้ำบรอกโคลี่หรือว่าน้ำอะไรก็ได้
คือเห็ดนี่ถือว่าเป็นพืชที่โมเลกุลเล็กที่สุด
ค่ะ เล็กที่สุดเลยเหรอคะ
วัตถุทุกอย่างวัตถุธาตุทุกอย่างในโลกนี้หรือต้นไม้หรือพืชสมุนไพรทุกอย่างในโลกนี้
ค่ะ
ถูกพัฒนามาจากเห็ดนะ
อืม
เพราะวันนี้เวลาเราป่วยเราต้องกลับสู่พื้นฐานของเรา
ค่ะ
สังเกตว่ายุคนี้ยุคที่มีมลภาวะที่เป็นพิษเยอะมากเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะ บำรุงร่างกายโดยที่หาอะไรมาทานได้แบบทีเดียวแก้จบเลยเนี่ย
ไม่มีแน่นอน
มนุษย์เลยต้องกลับไปสู่ความเป็นธรรมชาติใหม่
ค่ะ
คือหันมาทานพวกน้ำเห็ดพวกอาหารที่เป็นโมเลกุลเดี่ยวเป็นนาโน
อะไรต่างๆที่เริ่มต้นจากธรรมชาติ
ถ้าเราไม่หันมาดูแลร่างกายโดยแก้ที่ต้นตอจริงๆเพราะเราถ้าเราทานยาวิทยาศาสตร์มากเกินไปเนี่ยก็ยิ่งมีผลต่อตับมีผลต่อไตซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญ
ค่ะ
อวัยวะในร่างกายเราที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้ระบบร่างกายรวนนี้ก็คือตับนะ
ค่ะ
ถ้าตับเราไม่สามารถเป็นพ่อครัวที่ดีปรุงอาหารที่ดีได้เนี่ยนะ
ค่ะ
การจ่ายสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดก็จะเป็นอาหารที่ไม่มีคุณภาพ
อ
พอือาหารไม่มีคุณภาพก็จะถูกส่งไปฟอกที่ไตถ้าไตไม่ดีอีกสารพิษเหล่านี้
ม ก็แย่ไปกันใหญ่
ก็จะคลุมร่างกายเหมือนเราร่างกายเราน้ำท่วมคือมันเสียความสมดุลทั้งหมดเพราะตับกับไตต้องดีก่อน
อืม ค่ะ
นะพอตับไตดีคือไตคือเหมือนเทศบาลคอยเอาของเสียทิ้ง
คอยทำความสะอาด
ตับจะคอยควบคุมระบบย่อยอาหารตั้งแต่ลำไส้กระเพาะลำไส้แล้วทั้งหมดตับเห็นไหม
ค่ะ
ไตก็คือดูแลปัสสาวะ
ค่ะ
ตับก็ดูแลระบบอุจจาระ
ค่ะ
ระบบการสร้างอาหารเข้าสู่ร่างกายทีนี้ระบบสมองอีก
ค่ะ
นะถ้าสารอาหารไม่ดีสมองก็มีปัญหา ถึงว่าสมองเราจะมีระบบป้องกันที่สูงมากนะมีตัวกรองอาหารจะผ่านเข้าไปเลี้ยงสมองได้จะต้องโมเลกุลเดี่ยวเท่านั้น
โมเลกุลเดี่ยว
ไม่งั้นมันจะบล็อกไม่ให้ขึ้น
อืม
นะครับถ้าตับไม่สามารถย่อย ให้เป็นโมเลกุลเดี่ยวได้เนี่ย
ค่ะ
อาหารที่คือเลี้ยงสมองก็ไม่พอ สมองจะมีตัวป้องกันคือมีน้ำมูกคอยป้องกันเยื่อหุ้มสมองทั้งหมดไม่ให้เชื้อโรคขึ้นไป
ค่ะ
นะนั่นคือชั้นที่หนึ่งที่เขาป้องกัน ถ้าเกิดพลาดหลุดไปได้
ค่ะ
นะเพราะ เชื้อโรคหรือสารพิษต่างๆเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันเข้าทางปากกับทางจมูก
อื
ถ้าเข้าทางปากตับคอยจัดการคอยเคลียร์เข้าทางจมูกเนี่ยปอดคอยจัดการ
ม
นะ
ก็คือแยกกัน
ที่นี้เราต้องทำให้ระบบทั้งหมดนี้ดีหมดเลย ไม่งั้นร่างกายรวนทั้งระบบ
อืม โอ
มันการคิด้สมุนไพรคิดอาหารเสริมขึ้นมาชั่วโมงนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องคิดให้มันครอบคลุม
ค่ะ
น้ำเห็ดเทียนโกของเราเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าคลุมหมดเลย
ครอบคลุมหมดเลย
ระบบจมูกที่เข้าไปเชื้อโรคที่เข้าทางจมูกก็จะมีตัวถังเช่า
ค่ะ
คอยจัดการฆ่าเชื้อในปอด ขณะที่ฆ่าเชื้อจะมีความร้อนเกิดขึ้นลมหายใจจะร้อน นะ
ถังเช่านี่คือเห็ด
ตัวจะร้อน
ค่ะ
ครับ
ถังเช่านี่คือเห็ดใช่ไหมคะ
ครับ นี่คือในกรณีโรคแต่ละโรคที่เจอถ้าสมมติว่าเราเป็นภูมิแพ้ทานเข้าไปลมหายใจจะร้อนปอดจะร้อนผิวจะเริ่มแห้งท้องอาจจะ
ค่ะ อืม
ผูกบ้าง
อันนั้นคืออาการปกติ
นี่คือคนที่เป็นโรคติดเชื้ออยู่เช่นมีภูมิแพ้
ติดเชื้ออยู่
เป็นเชื้อไวรัสตัวอื่นๆเป็นเชื้อ
อ่า
ก็เรียกว่าหืดหอบนั่นคือการทำงานของเห็ดตัวหนึ่งก็คือเห็ดถังเช่า
อืม ค่ะ
นะตัวหลักแล้วก็ทำงานร่วมกับเห็ดหลินจือนะเห็ดหลินจือนี่จะทำงานในเรื่องของจะตับเน้นเรื่องตับซะส่วนใหญ่นะตับตับไต
ค่ะ
ก็คือทำให้ระบบ การย่อยอาหารในร่างกายเนี่ยดีขึ้นเมื่อย่อยดีขึ้นส่งอาหารเข้าสู่ร่างกายร่างกายได้กินอาหารเสร็จแล้วกลายเป็นของเสียเป็นยูริกยูเรีย
ค่ะ
เห็ดหลินจือก็ไปฟื้นฟูให้ไตเนี่ย ช่วยทำให้ขับของเสียทิ้ง
อ๋อ
เพราะเห็ดตัวหลัก 2ตัวนี้ถือว่าเป็นเห็ดที่มีประวัติอันยาวนานเด็กๆก็รู้จัก
เดี๋ยวเรามาพูดถึงเห็ดกันบ้างนะคะเทียนโกของเรามีเห็ดมีส่วนผสมถึง6ชนิดด้วยกันนะคะเอาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะกันที่เห็ดชิทาเกะก่อนนะคะ
ครับ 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 นะตัวนี้ก็ช่วยทำให้ท่อเลือดมีความเหนียวและยืดหยุ่นง่าย
ค่ะ
นะครับสังเกตว่าปกป้องการที่เกิดเนื้องอกแล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอล นะนี่คือแสดงว่าทำให้ท่อเลือดมีการยืดหยุ่นเพราะถ้าท่อเลือดมีการยืดหยุ่นเนี่ย คอเลสเตอรอลจะไม่ค่อยเกาะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
เห็ดตัวที่2
เห็ดตัวที่ 2นะคะนั่นก็คือเห็ดไมทาเกะก็ยังคงเป็นญี่ปุ่นอยู่
นะ ครับตัวนี้ก็ช่วยฟื้นฟูตับอ่อน
ตับอ่อน
เพราะวันนี้เนี่ยคนที่ทานน้ำตาลทรายขาวเยอะๆทานผงชูรสเยอะๆนะทานน้ำอัดลมเยอะๆจะทำให้ตับอ่อนท่านเสื่อมลงเสื่อมลง
ค่ะ อื
นะเห็ดตัวนี้ก็ไปฟื้นฟูตับอ่อนกลับ
ม
ครับทางเช่าเราพูดไปแล้วอ้าวอีกตัวหนึ่ง
อืมนะคะ ถั่งเช่า ค่ะ
นะ
เห็ดยามาบุชิทาเกะกันบ้าง
ครับตัวนี้ ในข้อมูลทางวิชาการบอกยับยั้ง พวกสารพิษต่างๆและแบคทีเรียตัวนี้ฟื้นฟูตับอีกแล้ว
ค่ะ อันนี้รู้มาว่าไอ้เจ้าเห็ดยามาบุชิทาเกะเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเสี่ยงที่จะเกิดในการเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร
โรค ครับ
ใช่ไหมคะสำหรับใครที่เป็นอยู่นะคะเกี่ยวกับมะเร็งกระเพาะอาหารทานเข้าไปมันจะช่วยยังไงบ้างคะ
ตัวนี้จริงๆไปฟื้นฟูตับครับ
ไปฟื้นฟูตับ
พอตับดีเนี่ยมันจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เรากินเข้าไปเองมันจะมีระบบการฆ่าของมันนะฮะแล้วก็ช่วยระบบไหลเวียนโลหิตดีเนี่ยพอตับดีเนี่ยไขมันจะกลายเป็นโมเลกุลเดี่ยว
ค่ะ อืม ค่ะ
คือไม่ไปเป็นก้อน
อ๋อไปทีละ
มันจะวิ่งคล่องเลือดไหลเวียนดีจะควบคุมมาที่กระเพาะอาหารด้วย
พูด นี่ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเพียงแค่4เห็ดที่เราพูดขึ้นมานี่ยังมีแบบประโยชน์ขนาดนี้
ครับ ครับ
เห็ดหัวลิงนี่มีคุณสมบัติยังไงคะ
จะ ต้านมะเร็งนะฮะ
ต้านมะเร็ง
ต้านมะเร็งถ้าต้านมะเร็งนี่แสดงว่า
ค่ะ
ก็คือไปช่วยทำให้ พวกอนุมูลอิสระมีการถูกขับออกมา
ค่ะ
นะก็ตัวนี้ก็มาที่ตับอีกหลักๆก็ต้องมาที่ตับ
ค่ะ มาที่ตับก่อน
ครับ
นะคะแล้วเขาบอกว่าเห็ดหัวลิงนี่นะคะมีประโยชน์มากๆเลยคุณผู้ชมเพราะว่าที่สำคัญเนี่ยเราว่าเห็ดหอมเนี่ยอร่อยแล้วมีประโยชน์แล้วนะคะเห็ดหัวลิงเนี่ยให้ประโยชน์มากกว่าเห็ดหอมถึง1เท่าเลยเท่ากับว่าทานเห็ดหอม2ชิ้นเท่ากับว่าทานเห็ดหัวลิงแค่ชิ้นเดียวเองด้วย
ครับ ครับสรุปว่าเห็ดทั้งเซตนี้เนี่ยนะก็ช่วยในเรื่องของตั้งแต่ตับอ่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงการทำงานของไตให้ไตมีการฟอกเลือดดีขึ้นและรวมถึงการช่วยในการฆ่าเชื้อโดยเฉพาะถังเช่านะ
ค่ะ อืม
ช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อเพราะเชื้อโรคในร่างกายเราก็จะกินอาหารที่ทำลายอาหารที่สร้างกล้ามเนื้อเรา
ค่ะ ค่ะ
มันใครที่กล้ามเนื้อเริ่มนิ่มเริ่มเล็กลงขนาดของกล้ามเนื้อเล็กลงถ้าเป็นผู้ชายอวัยวะเพศต้องเล็กลงแน่นอนถ้าเรามีเชื้อนะ
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
ถ้าเรามีเชื้อเพราะว่าส่วนนั้นก็คือกล้ามเนื้ออย่างหนึ่ง
อ๋อ
มันจะเบิร์นกล้ามเนื้อกลับมาไม่ได้นะเพราะก็จะได้หมดเลยถือว่าเป็นการฟื้นฟูร่างกายกลับมาสู่ความเป็นธรรมชาติ
ค่ะ ก็ง่ายๆว่าถ้าเราใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะร่างกายของเราก็จะดี
ครับ ครับ
ด้วยนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ไงคือเราต้องทำงานที่แบบว่าในเมืองต่างๆประสบกับมลภาวะต่างๆสิ่งที่เราทานไปจังฟงจังฟู้ดต่างๆนี่นะคะมันก็ไม่มีประโยชน์เลย
ครับ ครับ เป็นอาหารเชื้อโรคหมดเลย
ใช่ไหมคะ
เชื้อโรคชอบกิน
คือเราทานไปร่างกายไม่ได้หรอกเชื้อโรคได้หมดเลย
อาหารอะไรที่สุกแล้วสุกอีกนะขนมปังคุกกี้ข้าวเกรียบถือว่าเป็นอาหารที่มีก๊าซคาร์บอน
ค่ะ ค่ะ
การหายใจของเชื้อโรคเนี่ยเขาหายใจโดยใช้ก๊าซคาร์บอน
อื
เพราะการกินอาหารประเภทนี้ก็คือเป็นอาหารโปรดของเขาทั้งหมด
ม โอ
นะครับสังเกตว่าค้นญี่ปุ่นมีการพัฒนาหลังสงครามโลกเนี่ยให้กินอาหารของดิบของสด
ค่ะ ค่ะ
ทำให้คนญี่ปุ่นผิวดีที่สุดในโลก
อ๋อสังเกตง่ายๆเลยทานปลาดิบต่างๆ
กระไม่เป็นผิวลื่นไม่ต้องใช้โลชั่นแต่ขณะคนที่ชอบกินขนมปังคุกกี้ข้าวเกรียบผิวตกกระหมดเลยมันเลยมีผลิตภัณฑ์เทียนโกที่เข้ามาอยู่ในช่วงยุคนี้ยุคที่เราห้ามไม่ฟังห้ามคนกินน้ำอัดลมไม่ได้ห้ามคนกินน้ำตาลทรายขาวไม่ได้ห้ามคูนสูดอากาศดีๆไม่ได้
ทานไม่เป็น อ๋อ ใช่ ถ ก ถูก
เพราะอากาศเป็นพิษหมด
เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเพื่อนเพื่อนแกนะคะ
นะครับ
ตัวเองเนี่ยไม่ได้สูบบุหรี่แต่ชอบไปอยู่แฟนเขาสูบบุหรี่เขากลับเป็นโรคมะเร็งซะงั้นแต่แฟนเขาไม่เป็นค่ะ
ครับ ครับ มะเร็งจะเลือกเป็นเฉพาะคนที่ผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกเท่านั้น
เหรอคะ
มะเร็งจะไม่เป็นกับคนผิวมันเด็ดขาด
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเราผิวแห้งท้องผูกก็แสดงว่าตับเรามีปัญหาแน่นอน
อ
นะนั้นสมุนไพรที่มีการปรุงในเทียนโกถือว่าเป็นการปรุงรวมเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ครบวงจร
ืม ค่ะ
นะเหมือนเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยเพราะฉะนั้น สมุนไพรยุคก่อนเนี่ยอาจจะดีในยุคนั้นแต่มายุคปัจจุบันที่มีความโหดร้ายในเรื่องของเชื้อโรคอย่างรุนแรงเนี่ย
ค่ะ
นะซึ่งในกรุงเทพเนี่ย